นี่เขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วนี่ไงมองเห็นแล้ว มองเห็นมองเห็น
ขณะนี้นะครับนกเพนกวินของเรานะครับมาพร้อมบริเวณ เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดนะครับที่มีในส่วนของอุปกรณ์นะครับป้อนอาหารนะครับ สามารถมารับอาหารนะครับที่เจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับอยากจะป้อนอาหารนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็ ขอความร่วมมือนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ จะจัดการให้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเรานั่นเองนะครับ ขอเวลาอีกสักครู่นะครับ เราให้เวลาครับในส่วนของคนที่ซื้อไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับรับอาหารเสร็จแล้วเดินตรงขึ้นมาด้านบนเวทีเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ
ไป